สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ธงชัย ชาแนลครับ มื้อนี้สิพามานะครับ สิพามาอ่านออกเสียงนะครับ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ในการสื่อสารวิทยุนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ตัว A ครับ อ่านว่า Alpha นะครับ ตัว B นะครับ Bravo นะครับ ตัว C Charlie นะครับ ตัว D Delta นะครับ ตัว E Echo นะครับ ตัว F Foxtrot นะครับ G Golf ครับ ตัว H Hotel นะครับ ตัว I นะครับ India นะครับ ตัว J Juliet นะครับ ตัว K นะครับ Kilo นะครับ ตัว L นะครับ Lima นะครับ ตัว M Mike นะครับ ตัว N นะครับ November นะครับ ตัว O Oscar นะครับ ตัว P Papa นะครับ ตัว Q Quebec นะครับ ตัว R Romeo นะครับ ตัว S Sierra นะครับ ตัว T Tango นะครับ ตัว U Uniform นะครับ ตัว V Victor นะครับ Victor นะครับ ตัว W Whiskey นะครับ ตัว X X-ray นะครับ ตัว Y Yankee นะครับ ตัว Z หรือตัว Z Zulu นะครับผม นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คอลไซน์วิทยุสมัครเล่นของผมนะครับ ตัว H นะครับ HS4 VMQ นะครับ กะอ่านว่า Hotel Sierra นะครับ Hotel Sierra 4 Victor Mike Quebec นะครับ จั่งใดฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ธงชัย ชาแนล แหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ